สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอ๋อยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ จำนวนนับ1ถึง5และ 0 ค่ะ เด็กๆมาดูที่สวนสัตว์นะคะ ว่าในสวนสัตว์มีสัตว์ชนิดใดบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าที่สวนสัตว์แห่งนี้ มีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย ตัวแรกนะคะ ยีราฟค่ะ ยีราฟมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก มี1ตัวนะคะ ต่อไป ช้าง มีช้างทั้งหมดกี่เชือกคะลูก มานับพร้อมๆกับครูอ๋อยเลยค่ะ 1 2 มีช้างทั้งหมด2เชือกค่ะ ต่อไปไปดูกวาง กวางมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก นับ1นับ2นับ3น้องกวางมีทั้งหมด3ตัวค่ะลูก ต่อไปมาดูลิงนะคะ ลิงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มาช่วยครูอ๋อยนับหน่อยเร็ว 1 2 3 4 ลิงมีทั้งหมด4ตัวค่ะ ต่อไปมาดูนกนะคะ นกมีทั้งหมด กี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 นกมีทั้งหมด5ตัวค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆนับเหมือนครูโบอ๋อยไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าในสวนสัตว์มีสัตว์แต่ละชนิดที่มีจำนวนกี่ตัวบ้างคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่1นับจำนวนสัตว์และระบายสีในวงกลมให้เท่ากับจำนวนสัตว์แต่ละชนิดนะคะ กวาง มีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน 3 ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณครูอ๋อยจะระบายสีกวาง3วงกลมค่ะ ลิง มีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน 4 ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระบายวงกลมลิง 4 วงกลมค่ะนักเรียน นก มีทั้งหมดกี่ตัวคะ 5 ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูอ๋อยจะระบายในวงกลม 5 วงกลมค่ะนักเรียน เสือ มีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน ในสวนสัตว์แห่งนี้มีเสือไหมคะ ครูอ๋อยมองไม่เห็นเสือเลย เพราะฉะนั้น ในวงกลม ไม่ต้องระบายสีนะคะ เพราะเสือไม่มีอยู่ในสวนสัตว์ค่ะ มาดูข้อที่2นะคะนักเรียน เขาให้วงกลมรอบชื่อสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุด และขีดเส้นใต้ชื่อสัตว์ที่มีจำนวนน้อยที่สุด ในสวนสัตว์แห่งนี้ จำนวนสัตว์ที่มากที่สุดคืออะไรคะนักเรียน นกใช่ไหมคะ ครูอ๋อยจะวงกลมคำว่านกนะคะ ต่อไป ขีดเส้นใต้ชื่อที่มีจำนวนน้อยที่สุด คืออะไรคะ ที่มีจำนวนน้อยที่สุด เสือใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นครูอ๋อยจะขีดเส้นใต้คำว่าเสือนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เรามาทำดูนะคะเด็กๆ เด็กๆได้ทำเหมือนครูอ๋อยไหมคะ เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้ครูอ๋อยมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดจำนวนนับ1ถึง10และ0นะคะ นักเรียนลองนับจำนวนสัตว์แล้วระบายสีสัตว์ตามจำนวนนะคะ ท้ายครูอ๋อยมีเฉลยให้ด้วยนะคะ นะคะเด็กๆ ถ้านักเรียนว่างช่วงไหนนะคะ นักเรียนสามารถเปิดเข้ามารับชมคลิปวิดีโอได้ตลอดเวลานะคะ และยังสามารถพบกับคุณครู ทุกๆท่านเลยนะคะ ตามรายวิชาต่างๆ หยุดอยู่บ้านนักเรียนก็ต้อง ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียน เปิดคลิปวิดีโอของคุณครู ดูได้นะคะ อ่านหนังสือบ่อยๆ จะได้ไม่หลงลืมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ